ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณเมธารักธรรม รองกรรมการผู้อำนวยการสายงานพัฒนาธุรกิจกลุ่มสินค้าทาวน์โฮมจาก เอ พี Thailand ค่ะเรียนเชิญเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
อยากให้คุณนุกเล่าให้ฟังสักนิดนึงค่ะว่าตัวของธุรกิจทาวน์โฮมปีนี้นะคะ เอาแบบเอาสรุปภาพรวมก่อนละกันนะคะ ถึงความน่าตื่นเต้นที่เราจะได้เห็นกันเนี่ย ย้อนความสำเร็จจากปีที่แล้วต่อเนื่องยันปีนี้มีอะไรที่อยากจะมาสรุปให้พวกเราได้ติดตามกันบ้างคะ
ปัจจุบันนะครับทีมธุรกิจทาวน์โฮมนะครับเราพัฒนากลุ่มสอง สอง Product Type ใหญ่ๆ คือบ้านแฝดนะครับกับทาวน์โฮมนะครับปัจจุบันเนี่ยเราทำงานภายใต้ หก sub-brand นี้นะครับตั้งแต่ Luxury Class นะครับคือ Classe นะครับเรามีบ้านกลางเมือง Edition เป็น High Class นะครับมี Upper Class นะครับเป็นบ้านกลางเมืองแล้ว Grand Pleno นะครับแล้วก็มี Main Class คือกลุ่ม Pleno นะครับแล้วก็เป็นแบรนด์น้องน้องใหม่ที่เราเปิดตัวเมื่อปีที่แล้วคือกลุ่มธุรกิจ Pleno Town นะครับกลุ่มแบรนด์ Pleno Town ครับ
โอ้ก็เรียกว่าเป็นปีที่กลุ่มทาวน์โฮมเติบโตแบบก้าวกระโดดเลยนะคะ
ก็มีหก sub-brand ครับ ใช่ครับแล้วมากกว่านั้นนะครับปีที่แล้วเนี่ยครับเราได้ได้รับเกียรติจากพี่ก้องนะครับสารัตน์สังคปรีชานะครับได้เราได้ทำการตลาดใหม่ๆเกี่ยวกับเขาเป็น brand ambassador คนแรกของบ้านกลางเมืองนะครับที่เราครบรอบ ยี่สิบ ปีนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเติบโตมากๆนะครับกับกิจกรรมตลาดกับพี่ก้องครับผม
จำได้เลยค่ะ ตอนที่เปิดตัวพี่ก้องก็มาด้วยนะคะละมุนมากจริงๆนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ ละมุนครับ
ถ้ามองต่อไปสำหรับแผนในปีนี้ล่ะคะ เรื่องของการเปิดตัวโครงการที่น่าเชื่อว่าก็ต้องว้าวเหมือนปีที่แล้วแน่นอนนะคะ เรามีแผนยังไงบ้างคะคุณนุกคะ
โอเคครับปีนี้เรามีแผนเปิดทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด โครงการนะครับมูลค่ารวม สองหมื่นหกพันสี่ร้อย ล้านบาทนะครับซึ่งเราเปิดทั้ง ยี่สิบเจ็ด โครงการเนี่ยครอบคลุมทุกทุกแบรนด์ของของเรานะครับใน หก sub-brand นะครับเรามีตั้งแต่บ้านกลางเมืองคลาเซ่นะครับห้า หนึ่งโครงการนะครับบ้านกลางเมืองเอดิชั่นห้าโครงการนะครับบ้านกลางเมืองหนึ่งโครงการนะครับแล้วก็กลุ่มแกรนด์พีโน่เก้าโครงการพีโน่ห้าโครงการแล้วก็พีโน่ทาวน์หกโครงการนะครับรวมทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด โครงการครอบคลุมทุก segment แล้วก็ทั่วกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลครับผม
โอ้โห เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่กว่าปีที่แล้วอีกนะคะ เป้าปีที่แล้วว่าเยอะแล้ว ปีนี้มาใหญ่กว่าเดิมนะคะ
ปีนี้เราโตไปด้วยกันครับ
แน่นอนว่าพอเราตั้งใจว่าจะรุกตลาดบ้านแฝดมากขึ้นเนี่ยนะคะ แน่นอนสิ่งที่เป็นคอสำคัญของ เอ พี ที่ทำได้ดีมาตลอดก็คือเรื่องของการออกแบบดีไซน์นะคะ อยากให้คุณนุกเล่าให้ฟังแบบเป็น sneak preview สักนิดหนึ่งได้ไหมคะว่าดีไซน์ใหม่ของทางบ้านแฝดนี่ที่เราเก็บไว้ปีนี้เราเตรียมจะแบบส่งออกสู่ผู้บริโภคและตลาดเนี่ยจะมีอะไรให้เราได้ติดตามกันบ้างคะ
ครับจริงๆปัจจุบันเราส่งแบบบ้านสองแบบนี้ลงไปตลาดแล้วในปีที่แล้วนะครับคือแบบบ้านโอลิเวียนะครับหน้ากว้างสัก สิบ สามจุดห้า เมตรนะครับ พื้นที่ สี่สิบ ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยหกสิบ กว่าตารางเมตรนะครับ แล้วก็แบบบ้าน chain นะครับ หน้ากว้าง สิบเอ็ด เมตรนะครับ แล้วก็พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่าตารางวาตารางเมตรนะครับ คือถ้าอันเนี้ยสอง Product เนี้ยเราส่งไปแล้วเมื่อปีที่แล้วนะครับ
ค่ะ
เรามากกว่านั้นเนี่ยเรากำลังดีไซน์ Product ที่อยู่ใน pipeline ซึ่ง Product พวกนี้จะเห็นในปีนี้ในไตรมาสสองนะครับ เป็นเป็นเรายังมี pipeline พัฒนาทั้ง สอง แล้วก็ สาม ชั้นออกมาอีกนะครับในบ้านแฝดครับผม
ค่ะ คือเรียกว่าเราก็ออกแบบใหม่ตามโจทย์ของผู้บริโภคและเราไม่หยุดแค่นั้น เราก็ตามกลับไปเก็บ
ใช่ครับ
ข้อมูลต่อว่า เอ๊ะ มีอะไรที่เราพัฒนาได้เพิ่มเติมไหม
ใช่ครับจากนั้นที่เราคุยกันนะครับถามเซลล์ถามลูกค้า
ค่ะ อ่า
เปลี่ยนฟังก์ชัน เปลี่ยนหน้า facade เปลี่ยน Product เปลี่ยนฟังก์ชันใหม่นะครับ ก็พัฒนาเป็นแบบบ้านใหม่ในในปีนี้นะครับ
เห็นภาพเห็นแผนธุรกิจของกลุ่มสินค้าทาวน์โฮมแล้วก็น่าตื่นเต้นมาก อยากให้คุณนุกช่วยสรุปสั้นๆอีกสักนิดนึงค่ะว่าเราตั้งใจว่าจะทำอะไรให้ break through กว่าเดิมในปีนี้บ้างคะ
ได้ครับ ในปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับ กลุ่มธุรกิจทาวน์โฮมเราจะเปิดตัวทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด โครงการนะครับ มูลค่า สองหมื่นหกพันสี่ร้อย ล้านนะครับ โดยที่เราจะ dive deep ใน สอง เรื่องนะครับ ก็คือกลุ่มธุรกิจ Duplex Home นะครับ ก็คือบ้านแฝดทั้ง สอง แล้วก็ สาม ชั้นนะครับ แล้วก็เราจะ dive deep ในเรื่อง Luxury Townhomes นะครับ บ้านกลางเมืองที่อยู่ในเมืองนะครับ